Nothing lasts forever. You think you're any different? Let me free you from your mortal shell.
สวัสดีครับ ผมจะมาทำ playlist อันใหม่นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับบอสนะครับ แต่ละ chapter ผมจะเกริ่นท่าบอสนะครับ ในสำหรับ playlist อันนี้ เริ่มด้วยที่บอสตัวแรกนะครับ เป็นบอส omnius Scorch นะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับท่าที่ผมจะเอาขึ้นในคลิปอะบางทีอาจจะขึ้นไม่ครบนะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถควบคุมท่าของบอสได้ บอสตัวนี้จะมีสองเฟส รูปแบบการทำ damage ของบอสตัวนี้นะครับ จะใช้ดาบกับมือทางด้านซ้ายเขานะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นดาบ ท่าที่เขาชอบใช้นะครับ จะเป็นท่าม้วนตัวนะครับ ม้วนตัวแล้วขึ้นฟ้านะ วิธีการหลบก็ไม่ยากนะครับ จะ dodge หรือ defuse ก็ได้ แต่ผมแนะนำให้เป็น defuse นะครับ สู้กับบอสตัวนี้นะครับ แนะนำว่าอย่าอยู่ห่างจากบอสนะครับ บอสจะมีท่า warp ท่ามาตีเราอยู่สองท่านะครับ ถ้าก็อยู่ไกลมาก เขาก็จะใช้ฟ้าตีเรานะครับ เป็นเหมือนคลื่นดาบนะครับ และจะมีการกระโดดเพื่อเอาดาบมาแทงเรา หรือบางทีถ้าเกิดอยู่ไกลไม่มาก เขาจะทำการตวัดดาบแล้ว warp มานะครับ ท่าต่อมานะครับ เป็นท่ากวาดรอบตัวนะครับ ท่านี้เวลาเขา กวาด เขาจะมีโอกาสขึ้นฟ้านะครับ อันต่อมาเป็นหลังจากการ parry นะครับ ถ้าเกิดเขาเอาดาบไว้ทางซ้ายตอน parry อ่ะ เขามีโอกาสขึ้นฟ้าสวนนะครับ แต่ว่าเกิดเขาเอาดาบไว้ทางขวา มองจากมุมมองผมนะครับ อืม เขาจะไม่ฟ้าแล้วนะครับ อืม เขาจะหมดฟ้าแล้ว ถ้าเกิดดาบไปทางซ้ายมีโอกาสฟ้าต่อหรือบางทีจะเป็นขาว แต่ว่าถ้าเกิด ตอน parry เสร็จแล้วเขาเอาดาบไปทางด้านขวานะครับ มันจะเป็นการขาวล้วนนะครับ จะไม่มีทางฟ้าหรือบางทีจะไม่ตีนะครับ ก็ดูให้ดีนะ หากอยู่ใน chapter ของเขานะครับ ตอนเวลาบอสเหลือครึ่งหลอดอ่ะ บอสจะจะทำการ warp มาตรงกลางนะครับ แล้วเรียกวิญญาณออกมานะ เราสามารถเคาน์เตอร์ได้นะครับ ข้อระวังนะครับ อย่าไปอยู่ใกล้นะ อยู่ไกลๆจะรอ parry ได้นะครับ แล้วพอปล่อยวิญญาณเสร็จ เขาจะทำการเอาดาบปักไว้ที่พื้นนะครับ เป็น damage ทั่ว map นะ สามารถ grab ไปข้างบนเพื่อหลบได้นะครับ หรือวิธีการ cancel นะครับ ท่านี้คือการที่เราตีเกราะบอสให้แตกจังหวะที่เขา warp ลงเข้าไปนะครับ phase แรกก็มีแค่นี้เลยนะครับ phase แรกจะไม่ยากนะครับ พอบอสเลือดใกล้หมดนะครับ จะเข้าสู่ phase สองนะครับ phase สองนะครับ การทำ damage ของเขาจะเป็นที่เล็บนะครับ พอเวลาเขาตีทีหนึ่งแล้ว เขามีโอกาสที่จะขึ้นฟ้าเลยนะครับ อันแรกนะครับ ตีขาว ครั้งที่สองมีโอกาสเป็นตีฟ้านะครับ เหมือนเดิมนะครับ วิธีการดูของบอสตัวนี้นะครับ ว่าจะขึ้นฟ้าหรือไม่ฟ้า ถ้าเกิดตอน parry นะครับ เขาหันกรงเล็บไปทางด้านซ้ายนะ เขาจะฟ้าต่อนะครับ มีโอกาสฟ้าต่อ บางทีก็อาจจะไม่ฟ้าแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขาหันกรงเล็บไปทางด้านขวานะครับ เขาจะสวนขาวแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ระวังกันให้ดีนะครับ อันนี้เป็นวิธีการดูนะครับ บอสบางตัวสามารถดูอย่างนี้ได้นะครับ แล้วเช่นกันนะครับ บางตัวก็ไม่สามารถดูได้บอสตัวนี้นะครับ phase สองจะคล้ายๆกับ phase แรก ตรงที่ว่าถ้าเกิดเราอยู่ห่างจากบอสนะครับ เขาจะทำการ warp มาตีเราเลยนะ warp จากจุดที่เขาอยู่มาโผล่ข้างหน้าเรานะครับ หรือบางทีจะเป็นการกระโดดแล้วทุบพื้นไฟนะครับ ถ้าเกิดเขายกมือขึ้นในระหว่างที่เขาทุบอะเขาจะทำการทุบมาอีกรอบนะครับ เป็นไฟสองรอบติดเลย ถ้าเกิดบอสเหลือเลือดครึ่งหลอด บอสจะ warp มาตรงกลางมาเรียกวิญญาณนะครับ อยู่ให้ห่างนะครับ แล้วรอ parry parry แล้วไม่ต้องตีท่า parry ก็ได้นะครับ parry เสร็จแล้ว cancel เลยก็ได้ แล้ว grab ขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับ เนี่ยแค่นี้ก็รอดแล้วนะแล้วเขาก็ไม่มีลูกเล่นอะไรแล้วนะ ตีเลือดไปให้หมดจนตายเลยนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับบอส omnius Scorch นะครับ Hell Scorch นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคลิปแบบนี้จะถูกใจคนดูหรือเปล่านะ ตอนแรกนะครับผมจะกะว่าจะไม่ทำคลิปแบบแนวทางการหลบบอสนะครับ แต่ว่า เนื่องจากผู้เล่นใหม่นะครับ เข้ามาเล่นกันค่อนข้างเยอะนะครับ ช่วงนี้ แล้วถ้าเกิดอยากผ่านด่าน อยากผ่านด่านง่ายขึ้น ก็แนะนำมาดูคลิป